ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องต๊าปเกลียว สอง นิ้ว FP ห้าสิบ เอ และ FT ห้าสิบ เอ ครับ เครื่องต๊าปเกลียวทั้ง สอง ตัวที่วางอยู่ทางด้านข้างผมนะครับ จะเป็นเครื่องต๊าปเกลียว สอง นิ้ว รุ่นใหม่จากทางบริษัท REX นะครับ ความแตกต่างของเครื่องต๊าปเกลียว สอง ตัวนี้นะครับ จะแตกต่างกันที่โรงงานผลิตครับ ตัว FP ห้าสิบ เอ จะผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ในส่วนของ FT ห้าสิบ เอ จะผลิตที่ประเทศจีนครับ เครื่องต๊าปเกลียวทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานจะเหมือนกันครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องต๊าปเกลียว สอง นิ้วรุ่นใหม่จากทาง REX นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการใช้งานเครื่องต๊าปเกลียว สอง นิ้ว รุ่นใหม่จากทาง REX นะครับ ครับหากลูกค้ามีข้อสงสัยวิธีการใช้งานของเครื่องต๊าปเกลียว หรือสินค้าอื่นๆของ REX นะครับ สามารถติดต่อทาง ไลน์ Official ของบริษัทได้เลยครับ